สวัสดีค่ะพวกเฮาแก๊งนางฟ้าต๊วดงัด
สวัสดีค่ะพวกเฮาแก๊งนางฟ้าต๊วดงัด
มื้อนี้เฮา
มื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ด
สิมาเฮ็ดยำปลา
ปลาซิว
ซิวแก้ว
ซิว
แก้วค่ะ
ปลาซิวแก้วมาจากไส
มาจากเขื่อนลำปาว
อยู่ขอนแก่นติ
บ่แม่นกาฬสินธุ์เฮานี่ล่ะ
มาจาก
มื้อนี้เฮาย้ายครัวเด้อจ้า
แม่นจ้ะ
เฮาย้ายครัวมาอยู่ที่
สุปลายนา
สุขปลายนานะคะ
อยู่ที่
อยู่อยู่บ้าน
บ้านโคกศรี
อำเภอยางตลาด
อำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์
เออจะ
นี่ค่ะน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำขาบ่ได้เลยจ้านัวค่ะแนะนำ
ความพิเศษของน้ำยำปลาร้าเฮานี่คือกะบ่ต้องปรุงหยังกะแซ่บจ้าเริ่มจากใส่ปลาซิวแก้วก่อนนะคะ
นะคะ ต่อไปก็ใส่พริกนะคะ
ตามด้วยพริกค่ะ
ใส่พริกนะคะ
เพิ่มความเผ็ดนะคะ น้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำ
ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ น้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำค่ะ
อันดอย
ต่อไปคุรีนะคะ
คนเลนค่ะ
คนกินแซ่บหลาย
ใส่อันนี้
คนขายชอบนัก คนกินแซ่บคัก
กลิ่นของน้ำยำหอมละมุนแล้วก็เฮ็ดให้อยู่จากอำเภอยางตลาดไปถึงอำเภอเมืองก็อยากกินคือเก่าจ้ากินหอมมากจ้ะ
ฝ่ายจัดจานก็จัดจานเสร็จแล้ว ต่อไปเป็นการเทนะคะ มือมือ
แอนแอนดอยค่ะทึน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 มาเรามากินกันเลย มาจ้ะมากินยำปลาซิวแก้ว
มาจ้าสวยแล้วพี่น้อง
โอบอกพอชอบใบชาหือกินโอ้สลัด
หนูก็มี
แดดมากเลยแดดเลยแอนดอย
แซ่บแบบสำเร็จรูป
ต้องน้ำยำปลาร้าแม่บุญล้ำเด้อจ้า